สองราศีดวงการงานรุ่งได้เลื่อนตำแหน่งเพื่อนร่วมง,งานให้การสนับสนุนคือ ราศีไหนใช้คุณหรือเปล่าไปเช็คดวงการงานกับหมอแจมดวงเด็ดเด็ดดวงกันค่ะราศีมีนการงานน่าพอใจอย่างมากยังได้รับการสนับสนุนที่ดีจากเพื่อนร่วมง,งานตลอดราศีเมถุนการงานมีโอกาสได้ปรับตำแหน่งดีขึ้นแต่ก็มาพร้อมความรับผิดชอบที่มากขึ้นกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะอย่าลืมกดติดตามช่องดวงเด็ดเด็ดวงไว้ด้วยค่ะ เพื่อที่คุณจะได้อัปเดตดวงได้ทันใจดูดวงแม่นคลิกเลยดว,ด,วเดวงเด็ด com เช็คดวงแม่นๆกับหมอแจมดวงเด็ดเด็ดดวงมีปัญหาไม่สบายใจอยากรู้ทิศทางชีวิตจากนี้จะเป็นยังไง เช็คโชคลาภความรักการงานการเงนินสุขภาพในอนาคตอันใกล้ของคุณจะรุ่งหรือร่วงสิทธคำถามเพียง199บาทเท่านั้นรู้ทันดวงก็รับมือได้ทันการันตีความแม่นโดยดวงเด็ดเด็ดวดวงสนใจแอดไลน์สแกน QR Code คตบนหน้าจอได้เลยค่ะหรือโทร080-997-9665 ศูนย์แปดศูนย์เกาเก้าเจ็ดเก้าหกหกห้า